ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสี่ พรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสี่ พรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี พรหมลิขิต อี พี ล่าสุด ดูเหมือนเรื่องราวที่คาใจต่างๆระหว่างพุดตานจะเริ่มคลี่คลายบ้างแล้ว ว่าทำไมเธอจึงมีเวรมีกรรมกับใครหลายๆคนในสมัยอยุธยา และได้รู้แล้วว่าทำไมเธอถึงโดนดูดย้อนเวลามายังสมัยอยุธยา นั่นเพราะอาจารย์ชีปะขาว พ่อของเธอในอดีตชาติสมัยทวราวดี ต้องการให้เธอชดใช้กรรมให้หมดสิ้น แน่นอนว่า ดูสดพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า ยิ่งเข้มข้นยิ่งกว่าเดิมเพราะหลังจากที่พุดตาน รู้แล้วว่าเธอเป็นใครและทำไมต้องมาเจอกับผู้คนในสมัยอยุธยา ยิ่งทำให้เธอยิ่งคิดหนัก เพราะพ่อฤทธิ์เองก็ต้องการจะช่วยให้หลุดพ้นจากบ่วงกรรม จึงขอให้เธอเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ แต่ขุนหลวงท้ายสระก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะให้พุดตานถวายตัว รอไม่ไหวแล้วว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป งั้นไปดูสดพรหมลิขิตล่าสุดกันเลยดีกว่า เรื่องย่อพรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองสี่ พุดตาน เบลล่ารานีแคมเปญ เริ่มสงสัยว่าในอดีตชาติเธออาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับแม่กลิ่น น้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสิงห์ มาก่อน วันหนึ่งพุดตานไปขายของที่ตลาดเหมือนทุกครั้ง ขาม ไผ่วิสรุตหีรันบุตร ที่ยังโกรธแค้นไม่หายแอบดักฉุดเธอและบ่าวไปขาย พุดตานใช้ดาบสู้กับขามแต่ไม่สามารถต้านทานแรงผู้ชายได้ แม่กลิ่นที่บังเอิญผ่านมาเจอก็ถูกจับตัวไปด้วย ขามจับพุดตานและแม่กลิ่นขึ้นเรือไปด้วยกัน พุดตานพยายามแก้มัดและทำให้เรือโคลงก่อนส่งสัญญาณให้แม่กลิ่นว่ายน้ำหนี แต่แม่กลิ่นว่ายน้ำไม่เป็น ในที่สุดเรือก็โคลงจนล่ม ด้วยความกลัวน้ำอยู่แล้วแม่กลิ่นค่อยๆจมน้ำแต่พุดตานก็ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ เหตุการณ์นี้ทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แล้ววันนี้ก็มาถึงขุนหลวงท้ายสระ เกรทวรินทร์ปัญหการ ตัดสินใจส่งคนไปรับพุดตานเข้าวังเพื่อถวายตัว พ่อฤทธิ์ โอบธนวัฒน์วัฒนพูด เศร้าใจมากแต่เขาไม่กล้าขัดพระราชโองการของขุนหลวง พุดตานไม่อยากให้เขาปล่อยมือเธอเหมือนในอดีตที่ผ่านมาอีก แต่แล้วบทสรุปครั้งนี้จะลงเอยอย่างไร สำหรับการถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า นั้นแฟนๆละครยังสามารถรับชมถ่ายทอดสดได้ทางช่อง สาม เอช ดี และ แอปพลิเคชัน สาม plus ได้ในทุกๆวันจันทร์วันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี ได้ที่แอปพลิเคชัน สาม plus หรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต อี พี ศูนย์จุดสองห้า รับชมถ่ายทอดสด ดูละครพรหมลิขิตย้อนหลังทุก อี พี